วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวิทยา วัฒนวิเชียร สหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ มอบหมายให้ นางสาวภารดี รัตนมนตรี ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ พร้อมทีมงาน เข้าจัดทำฐานข้อมูล และแนะนำการทำแผนการผลิตรายบุคคล โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพการเกษตร ซึ่งนางมนัญญา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมสหกรณ์ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับการดำเนินงานในวันนี้ ได้ลงพื้นที่ไปยังแปลงเกษตรกร นายเชิดชัย นาเรียงรัตน์ อายุ สี่สิบสี่ ปี ได้ลาออกจากงานประจำ ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรอย่างเต็มตัว บนพื้นที่ สิบห้า ไร่ ในอำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ แบ่งพื้นที่ทำนา เก้า ไร่ ปลูกผักสลัดในโรงเรือนจำนวน สอง โรงเรือน ปลูกหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนจำนวน สอง ไร่ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมจำนวน หนึ่ง ไร่ ปลูกป่าจำนวน หนึ่ง ไร่ ปลูกไผ่กิมซุง หนึ่ง ไร่ และเกษตรผสมผสาน หนึ่ง ไร่
ชื่อนายเชิดชัยนาเรียงรัตน์ครับ ปัจจุบันอยู่ที่บ้านโนนสามัคคีตำบลสามัคคีอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ที่ได้เข้าร่วมโครงการลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านนะครับ ก็มีความสนใจอยากจะกลับบ้านครับ เพราะเพราะเมื่อก่อนทำงานขับรถรับจ้างครับ รับจ้างขนดินออกไปตลอดต่างตามต่างจังหวัดคิดถึงบ้านก็เลยอยากมาทำเกษตรครับ เพราะทำเกษตรก็รู้สึกว่ามีความสุขครับ
ปัจจุบันพื้นที่สามารถสร้างรายได้หมุนเวียน คือ สลัดที่ปลูกในโรงเรือน เนื่องจากเป็นผักที่สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคที่รักสุขภาพ เพราะเป็นผักปลอดสารพิษ ทั้งนี้เกษตรกรได้ติดตั้งระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์ ควบคุมผ่านระบบโทรศัพท์มือถือมาประยุกต์ใช้ในการเกษตร
ครับโรงเรือนนี่ก็เป็นโรงเรือนเขาเรียกโรงเรือนอัจฉริยะครับ เปิดสามารถเขาสิโหดผักเขาก็สั่งงานทางโทรศัพท์ได้เลยครับ สมมติเขาบ่อยู่เขาไปประชุมหรือว่าเขาไปธุระทางอื่นครับ
สร้างรายได้มากกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ขณะนี้เกษตรกรรายนี้มีแนวคิดที่จะรวมกลุ่มผู้ปลูกผัก ให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน และได้ทดลองให้เพื่อนบ้านที่สนใจในการทำเกษตรมาทดลองปลูกได้ในพื้นที่ของตน เพื่อให้เห็นว่าสมาชิกสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวจากการทำเกษตรแบบผสมผสาน ส่งผลให้เกษตรกรและครอบครัวมีความสุข และเป็นแรงผลักดันในการทำการเกษตรต่อไป
ครับก็ขอบคุณสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับที่ เข้ามา ให้ความรู้ครับไปเบิ่งงานอยู่หม้องที่ เพิ่นเก่งๆได้เข้ามาปรับปรุงใช้ในสวนของเจ้าของครับ ดีครับเป็นแบบว่า ดีมากเลยครับ เพราะว่าเราได้มุมมองใหม่ๆเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราครับ